SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear Next Week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไปว่าจะ Bull หรือว่าจะ Bear ตามสไตล์สั้นๆง่ายๆกระชับกระชับแล้วก็ได้ใจความนั่นเองนะครับก็เช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะก็พบกับผมพบชัยนะครับแล้วก็พี่หยองนะครับเอกภาวินนะซึ่งก็จะมาวิเคราะห์ตลาดกันนะครับสวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีครับพบแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผมครับพี่หยองก็ผ่านในส่วนของสัปดาห์แรกนะฮะของการซื้อขายนะครับของปีใหม่นะปี 2565 นะครับ ก็ตอนช่วงเปิดตลาดมานะครับตอนในช่วงของวัน2วันแรกนี่โอ้ตลาดหุ้นไทยนี่คึกคักเลยนะครับพี่พุ่งขึ้นไปแรงเลยทีเดียวนะแต่ว่า ก็มาเจอนะเจอประเด็นนะครับทั้ง เรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโอมิครอนในประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของรายงานการประชุมเฟดนะครับที่ถึงแม้ว่าตลาดเองนะจะรับรู้ไปแล้วนะครับว่าเฟดนั้นจะเร่งนะครับในส่วนของการปรับลด QE นะฮะแล้วก็ จะเร่งนะครับเรื่องของตัวดอกเบี้ยด้วยนะครับปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะก็พอมีรายงานตรงนี้ออกมานะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่มากดดันตลาดค่อนข้างจะแรงนะครับผมซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เลยทำให้ตลาดนะในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับก็เลยมีการย่อตัวกันลงมานะครับทีนี้เนี่ยนะครับพี่หยอง ลองมองว่าทางด้านของตลาดหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะจะยังคงมีเรื่องของโมเมนตัมนะครับเชิงลบกดดันเนี่ยยังอยู่ต่อไปหรือเปล่าหรือว่าพี่หยองประเมินว่าตลาดเองเนี่ยนะครับน่าจะสะท้อนนะตัวปัจจัยเรื่องของลบตรงนี้นะครับไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ครับพี่
ก็ดูเนี่ยก็คือมองเป็นภาพแบบการกลับมาได้นะพบเพราะว่า ใน ภาพรวมเนี่ยก็ดูแล้วดัชนียังเป็นภาพการไต่ระดับปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับอาจจะมีแบบย่อสลับบ้างเพราะเหตุผล ที่กดดันตลาดสัปดาห์ที่แล้วว่าก็คือเรื่องเฟดใช่ไหมแล้วก็
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อที่เร่งตัวขึ้นนะมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบกระตุ้นแรงขายทำกำไรบ้างอะเพราะว่าดัชนีมันขึ้นมาตั้งแต่โอ้โหคือเรียกว่าเดือนธันวากับทั้งเดือนอะปรับตัวขึ้นใช่ไหม แล้วก็แบบขึ้นมาทำจุดสูงใหม่ระยะสั้นด้วยอะมันก็เลยเหมือนทุกคนมีกำไรไง ก็เลยแบบเป็นภาพของการเอ้ยโอเคขายมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงแต่ก็ดูแล้ว เรื่องเฟดเองเนี่ยก็ตลาดน่าจะรับรู้แล้วเหมือนกันแล้วก็ต้องรอแบบ ตัวสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนเราดู dot plot เราก็รู้ว่าปีหน้าขึ้น3ครั้งใช่ไหมเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็แบบ QT ก็จะแบบลดมากขึ้นอย่างเงี้ยลดวงเงินมากขึ้นอย่างเงี้ยตลาดก็น่าจะรับรู้บางส่วนละนะครับเพียงแต่ว่า ดัชนีมันขึ้นมาเยอะไงพอรายงานประชุมออกมาก็เลยแบบเป็นภาพของการ take profit ส่วนเรื่องโควิดเนี่ยก็ตลาดคงแบบคุ้นชินกับมันแล้วเพราะเราเห็นแบบ การปรับลงเนี่ยคือทุกระยะที่ผ่านมาทั้งแบบครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4จนมาครั้งที่5เนี่ยหลังๆมันการอ่อนตัวดัชนีมันเริ่มน้อยลงไงแล้วก็เหมือนกับว่าครั้งนี้โอมิครอนก็มองว่าโอเคเป็นสายพันธุ์ล่าสุดที่เข้ามาแล้วติดง่ายจริงแต่ว่าอาการไม่รุนแรงแล้วก็มีโอกาสจะไปเป็นแบบโรคประจำถิ่นแล้วโควิดในปีนี้ก็ไม่ได้มองว่าแบบปีนี้มันจะเหมือนแบบ2ปีที่แล้วนะเพราะนั้นตลาดจะไม่ได้กลัวมากขณะที่แบบภาพเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับ ตัวที่ทางคอนโฟก็อาจจะแบบขายปรับพอร์ตสลับบ้างแต่ดูแล้วในรวมก็ยังมีโอกาสจะเข้าได้อยู่นะครับพี่ก็เลยมองว่าตลาดในสัปดาห์หน้าเป็นบูอยู่นะหรือว่าแถวแนวรับสักโซน1640 1650อย่างเงี้ยหรือแบบไปลึกหน่อยก็1630นะดูแล้วก็ยังรับได้หรือว่าแบบปรับตัวลงก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับแล้วก็ระดับ 1,700 พี่ว่าก็ยังรออยู่นะครับมีโอกาสจะเป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าตลาดน่าจะไปต่อนะแล้วก็แบบรอทดสอบแถวประมาณ 1,700 จุดครับ
อืมนะครับผมนะฮะก็อย่างที่พี่หยองบอกไปนะครับว่าตลาดขึ้นมาเยอะก็เลย มีพอมีประเด็นอะไรมาก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของการสบจังหวะนะจังหวะแบบได้จังหวะในการขายกันออกมาบ้างนั่นเองนะครับผมนะฮะก็พี่หยองก็ยังมองว่าตลาดเองนะครับก็ยังน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นการย่อแล้วก็ขึ้นมาได้ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของหุ้นนะครับตัวหุ้นที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้านี้พี่หยองมีแนะนำตัวไหนกันบ้างครับพี่
ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกคงเป็นตัวหลักเนาะที่แบบโฟดูก็มีโอกาสจะไหลเข้าอยู่นะครับก็อาจจะดูกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ย นะครับก็ทิศทางผลการทำงานก็น่าจะฟื้นชัดขึ้นนะครับมีเรื่องของขึ้นดอกเบี้ยด้วยที่เป็นปัจจัยบวกต่อนิมนะครับที่แบบปรับขึ้นมาแล้วก็ภาระตั้งสำรองน่าจะลดน้อยลงเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวละนะครับก็ที่เราชอบเนี่ยจะเป็นตัว KBank อ่ะนะครับหรือ BBL ก็ได้ลองดูนะครับ2ตัวนี้
อืม
แล้วก็อย่างที่ดูแล้วโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า ปีนี้จะเริ่มปรับค่า FT ขึ้นได้ละนะครับภาระเรื่องของ ต้นทุนก๊าซที่มันปรับขึ้นแต่ยังปรับราคาขายไฟไม่ได้เหมือนปีที่แล้วว่าน่าจะแบบ ลดผลกระทบลงเพราะว่าเริ่มปรับขึ้นค่าไฟได้ตั้งแต่ต้นปีนะครับก็ลองดูตัว Gulf Energy หรือว่าตัว GPSC ก็ได้นะครับก็ดูแล้วมีโอกาสจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับหรือถ้าจะเป็น ได้รับปัจจัยหนุนในช่วงนี้น่าจะเป็นพวกไก่นะลองดูGFPT
อืม
หรือ TFG ก็ได้นะครับดูแล้ว ไก่เนี่ยราคาน่าจะขึ้นไปตามราคาหมูนะเพราะว่าแก็ป
อืม
ช่องว่างมันเยอะมากอ่ะนะครับแล้วไก่เนี่ยเป็นสินค้าทดแทนได้นะครับ
ครับ
บวกกับเข้าสู่ตรุษจีนแล้วด้วยนะครับใกล้ๆละก็มีโอกาสว่าจะหนุนราคาไก่เนี่ยให้ปรับตัวขึ้นก็เป็นบวกต่อทั้งGFPT หรือว่า TFG ก็ตามนะครับตัวนี้ก็พวกนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ลองดูส่วนตัวถ้าแบบเป็น <clears throat> ตัวซิ่งหน่อยนะนะครับเป็นตัวซิ่งหน่อยปรับตัวลงมาเยอะแล้วหรือมีสัญญาณแบบเริ่มกลับมาได้อะนะครับก็ลองดูอิชิตันหรือไม่ก็ตัวในส่วนของตัวบิวตี้อะนะครับมีโอกาสจะมี
ครับ อืม
ในส่วนของตัวแรงเก็งไหลเข้ามานะครับแล้วก็ ถ้าอิงตามราคาน้ำมันนะครับที่แบบทิศทางเริ่มฟื้นกลับมาชัดแล้วลองดูกลุ่มโรงกลั่นละกันเพราะค่าการกลั่นก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับก็เป็นพวกท็อปตัว IRPC ESSO อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหุ้นต่างๆที่ลอง ดูละกันนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้าครับผม
อืมนะครับผมนะฮะก็ทางด้านของพี่อ๋องนะฮะก็สรุปนะครับว่าในสัปดาห์หน้าก็ยังมองว่ายังสามารถที่จะมีการปรับตัวฟื้นกันขึ้นได้นะครับยังมองบูอยู่นั่นเองนะครับก็ บริเวณแนวรับนะครับแถวแถวสัก1650นะฮะหรือว่า40หรือว่าอาจจะ ลงไปก็ไม่น่าจะต่ำกว่า1630ตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นจุดรองรับได้นะฮะแล้วก็มองว่ายังน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงได้แถวแถวสัก 1,700 จุดได้เลยทีเดียวนะครับก็ ลองติดตามกันดูนะครับแล้วก็ยังได้แรงหนุนมาส่วนของตัว Fund Flow ที่ไหลเข้าด้วยนะครับซึ่งก็จะหนุนทางด้านของหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ที่พี่อ๋องแนะนำก็มาก็มีทางด้านของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับก็มี KBank นะครับแล้วก็ตัว BBL ก็ยังถือว่าเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มนี้อยู่นะครับแล้วก็มีหุ้นโรงไฟฟ้าอย่าง Gulf แล้วก็ GPSC ด้วยนะครับแล้วก็ หุ้นน้ำมันนะครับหุ้นโรงกลั่นนะฮะก็ตามราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นในตอนช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Top IRPC แล้วก็ ESSO ด้วยนะครับหุ้นโรงกลั่นก็ตอนช่วงนี้โดดเด่นนะครับแล้วก็อาจจะเกาะกระแสนะครับหุ้นที่ เรื่องของตัวราคา ไก่นะที่น่าจะมีการปรับตัวขึ้น หลังจากที่ราคาหมูก็ขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับพี่หยองขอแนะนำทางด้านของตัว GFPT นะครับแล้วก็ TFG นะฮะแล้วก็หุ้นเล็กหน่อยนะครับก็อาจจะใช้ หาจังหวะเก็งกำไรได้ก็คือสร้างของตัวอิชินะฮะแล้วก็ทางด้านของ บิวตี้นั่นเองนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะครับที่พี่อ๋องมองว่าตลาดยังน่าจะมีการปรับตัวกันขึ้นได้นะครับนะครับก็ทางด้านของรายการ Bull or Bear Next Week นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะก็มีการประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าทางด้านของท่านผู้ฟังนะครับชอบรายการของเราตรงนี้นะครับก็รบกวนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของทีมงานกันทุกคนนะครับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอลากลับไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ